ยินดีต้อนรับสู่โครงการสัมพันธ์ชุมชน ไปค่ะไปค่ะ
นักเรียนยังมาไม่ครบนะคะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวใคร
เข้าสู่วัด
กิจกรรมสัมพันธ์โรงเรียนกับชุมชน และตลาดนัดวิชาการของโรงเรียนบ้านอินในวันนี้ ฉันที่สมใจนักเรียนดีใจได้ร่วมงานกันสมปรารถนา
วันนี้ ซึ่งขอรายงานสรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเขปดังนี้ กิจกรรมตลาดนัดวิชาการและเวทีคนเก่ง มีวัตถุประสงค์คือเพื่อเปิดเวทีให้นักเรียนได้แสดงออก
ซึ่งความรู้ความสามารถด้านทักษะวิชาการ และรวม
الرحمن الرحيم.
Pak wi salah kena ingat. Bak salah itu. Kalau wi salah, kalau salah panjang mama dia. Jangan ada tua.
กิจกรรมสัมพันธ์โรงเรียนกับชุมชน และตลาดนัดวิชาการของโรงเรียนบ้านอินในวันนี้ ฉันที่สมใจนักเรียนดีใจได้ร่วมงานกันสมปรารถนา ชุมชนเข้ามาร่วมงานกันมา โรงเรียนบ้านอินทนินเห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้ ได้จัดทุกปีในภาคเรียนที่สอง โรงเรียนบ้านอินทนินเห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้ ได้จัดทุกปีในภาค
เดี๋ยวเรามา ติดตามนะครับบูธแต่ละบูธเกี่ยวกับ ขนมอาสุรอวันนี้ ซึ่งจะมีการประกวดด้วยนะครับ10 มัสยิดด้วยกันของบ้านจารบงอ ซึ่งเป็นเขตบริการของโรงเรียนบ้านที่นินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีการประกวด ตอนนี้แต่ละ มัสยิดก็ได้เตรียม นะครับเตรียมภาชนะ นี่เป็นการกวนขนมอาสุรอนะครับของมัสยิด บางโงลาแลนะครับ เดี๋ยวไปตามไปมัสยิดที่สอง เพราะว่าแต่ละมัสยิดก็จะมีสูตรของแต่ละหมู่บ้านนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ถือว่านะคะได้เวลา
แล้วมาดูผลการประกวดการขนมกวนขนมอาสุรอ
ได้นะคะรับฟังนะคะ
เป็นมัสยิดที่3ลากูนิงลากูนิงเนี่ยแชมป์มา2 ปีนะเพราะว่า ขนมลากูนิงเนี่ยอร่อย แล้วก็มีการจัด
บ้านอินทนินนะคะ โดยวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติ
ก็จะเป็นมัสยิดกระจุ
บาบอนะคะที่มีชื่อเสียงอีกท่านหนึ่งนะคะตอนนี้ก็อยู่บนเวทีแล้วขอเสียง
ก็ใช้ได้นะครับกระจุ อร่อยขนมตรงนี้อร่อยแต่ว่าก็ต้องติดตามนะครับว่าวันนี้จะได้ที่ไหน
จังหวะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตายะแปเราะ นะครับ มาจุดนี้ก็จะเป็นของกุลาดามา เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยกรรมการหนักใจทุกปีเพราะว่าขนมแต่ละมัสยิดอร่อยนะครับบุเกตะโกอยู่ตรงนี้ บุเกตะโก ตามด้วยอัตัสบางโงเนี่ยอัตัสบางโงนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่นานน่าจะขนมน่าจะเสร็จ พร้อมรับประทาน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปตม
เรียนที่สอง
ปตมก็ได้ลุ้นปีที่แล้วก็รู้สึกว่าเกือบ จะได้ ปิดสุดท้ายด้วยพงมือสู้ พงมือสู้ก็โอเคอยู่นะครับ
กิจกรรมสัมพันธ์โรงเรียนกับชุมชน และตลาดนัดวิชาการของโรงเรียนบ้านอินในวันนี้ ฉันที่สนใจนักเรียนดีใจได้ร่วมงานกันสมปรารถนา ชุมชนเข้ามาร่วมงานกันมาโรงเรียนบ้านอินทนินเห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้ ได้จัดทุกปีในภาคเรียนที่สอง โรงเรียนบ้านอินทนินเห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้ ได้จัดทุกปีในภาคเรียนที่สอง
ไหนเล่นยังไงเดี๋ยวเล่นยังไง อ้าวเล่นให้ดู อ๋อก็เล่นอย่างงี้ก็เล่นอย่างงี้ นะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมให้นักเรียนได้เข้าร่วม
สัมพันธ์โรงเรียนกับ
รวมกันเลยนะคะอนุบาล1ทับ
และตลาดนัดวิชาการของโรงเรียนบ้านอินในวันนี้ ฉันที่สนใจนักเรียนดีใจได้
นี่ก็ อันนี้เขาเล่นยังไงครับเขาเล่นยังไงเอ่ย อันนี้
มาโรงเรียนบ้านอิน
ต้องตอบคำถามในลูกบอลมันจะมี ในลูกบอลมันจะมีตัวเลขให้บวกแต่เราให้นักเรียนหยิบลูกไหนมา ให้หาคำตอบถ้าตอบถูกก็เอารางวัลไป นี่ก็จะเป็นในส่วนของ วิชาการนะครับ8กลุ่มสาระวิชา ก็จะให้นักเรียนเข้ามาร่วมกิจกรรมแต่ละวิชาตรงนี้ สำหรับมุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างอาชีพ ให้กับนักเรียนให้รู้จัก ประกอบอาชีพ โดยเฉพาะอาชีพค้าขาย เป็นอาชีพที่นักเรียนสามารถทำได้ขายขนมขายอะไรพวกนี้ มีไอติมด้วย อันนี้ขายพวกขนม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ วิชาการนะครับ8กลุ่มสาระวิชา ประกอบด้วย งานประดิษฐ์ วิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ศิลปะ ก็จะเป็นในส่วนของคณิตศาสตร์ตรงนี้คณิตศาสตร์
ชุด ยูบอนะคะชุดยูบอ
จะเป็นซุ้มชั้นอนุบาลนะครับตรงนี้ ก็ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอิสลามศึกษา
กิจกรรมสัมพันธ์โรงเรียนกับชุมช
การเผยแพร่ผลงานนะครับโรงเรียนสีขาวโรงเรียนบ้านนิน
วิชาการ แถวแถวแถว อินวัน แถวแถวแถว ฉันที่สนใจนักเรียนดีใจได้ร่วมงานกันสมปรารถนา
ก็จะเป็นในส่วนของโรงเรียนคุณธรรมสพท
บ้านอินทนิลเห็นความสำคัญ นะคะ ได้จัดทุกปีในภาคเรียนที่สอง โรงเรียนบ้านอินทนิลเห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้
เป็นการเผยแพร่
ได้จัดทุกปีในภาคเรียนที่สอง
โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทให้กับผู้บริหาร ตัดภาพมาที่การแข่งขัน ปอกมะพร้าวขูดมะพร้าวแล้วก็ทำน้ำกะทิ ของชุมชนนะครับเดี๋ยวเรามาชมว่าเขาแข่งกันยังไงกีฬาพื้นบ้านเริ่มแล้วการแข่งขันปอกลูกมะพร้าว การแข่งขันปอกลูกมะพร้าว
กิจกรรม
อันนี้จุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่ง นี่เป็นจุดที่หนึ่ง ตอนนี้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เพราะว่าปอกเสร็จแล้วจะต้อง ปอกเสร็จแล้วจะต้องผ่าจะต้องผ่า ผ่าเสร็จแล้วจุดที่สองจุดที่สองมาแล้ว จุดที่สองมาแล้ว ขูดต้องขูดมะพร้าวต้องขูดตอนนี้รอรอรอ ทำไมช้าจัง โอ้ แสดงว่าตอนนี้ชุมชนจะเร็วกว่าครู นี่ ชุมชนจะเร็วกว่า ต้องขูดให้หมดนะครับทั้งหนึ่งลูก
โรงเรียนกับชุมชน
No, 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 no.
วิชาการของโรงเรียนบ้านอิน วันนี้ ฉันที่สนใจนักเรียนดีใจได้ร่วมงานกันสมปรารถนา ชุมชนเข้ามาร่วมงานกันมาโรงเรียนบ้านอินทนิลเห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้
สุดท้ายก็ต้องเป็นกะทิ
ได้จัดทุกปีในภาคเรียนที่สอง
เพราะว่า
โรงเรียนบ้านอินทนิลเห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้
นี่ก็จะเป็นในส่วนของ
ได้จัดทุกปีในภาคเรียนที่สอง
วิชาการนะครับการชุมชน ให้นักเรียนเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับวิชา
จากความสัมพันธ์โรงเรียนกับชุมชน
ซุ้มชั้นอนุบาล
และตลาดนัดวิชาการของโรงเรียนบ้านอินในวันนี
นี่ก็จะเป็นในส่วนของอิสลามศึกษา
้ ฉันที่สนใจนักเรียนดีใจได้ร่วมงานกันสมปรารถนา ชุมชน